สวัสดีครับว่าคือ BIG TOS วันนี้เรามาอยู่กับเกม SIFU นะครับ8 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกชมด้วยนะครับ มา แต่ว่าจะให้ดูนี่ก็หลายเดือนเลยไปถึงปีใหม่นะ เปิดไม่ได้นะครับ กดสอนในการโจมตี เจ้า อะไรกัน จี้ สี่เหลี่ยมตุ๊ตุ๊เจ้า ปัดป้องอึ๊บ ไม่ต้องสอนเยอะ อันนี้ก็เป็นเกมที่ผมเคยเล่นในช่องเก่านะครับ ตอนนี้มารีช่องใหม่นะครับ เกิดอะไรขึ้น เจ้าเป็นใครกัน
滚开，别挡。
หลีกไปให้พ้น ฉันจัดการเอง เป็นแค่สตรีจะต่อต้านกับอ้วนเหรอ เราเป็นลูกศิษย์ของสำนักนี้นะครับ ที่มีชื่อว่าหยาง เรามาทำการล้างบางสำนักของเรา เฮ้ยจ้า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  อันนี้ก็เป็นช่วง2ของเกมนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเกมนี้มันไม่ตายช่วงแรกของเรา ชิวๆได้เลย ระดับยากที่ผมเล่นคือปานกลางนะครับ อันนี้ มา สนุกกันดีกว่าครับ ซึ่งเกมนี้มีการปรับระดับมาให้เยอะมากนะครับ ตอนแรกก็ไม่มีระดับเลยนะ อ้าว
我还以为你说他们会打架，
ฉันนึกว่าพวกมันจะเก่งเหมือนที่แกพูดซะอีก
根本不费吹灰之力。
ฉันยังไม่ทันเหงื่อออกเลย
别那么傲慢。
อย่าอวดดีนักเลย เอาละมาเริ่มกันต่อ ลุยกันเลย กด R2 ในการวิ่งนะครับ ผมวิ่งอยู่แล้วนี้ ผมใช้จอยเล่นนะครับเกมนี้ไม่ต้องห่วง ใช้เมาส์คีย์บอร์ดไม่ได้เกมนี้ มา เรามาเข้าสำนักเพื่อมาถล่มแล้วถ้ามันก็ถึงมาถล่มเพราะอะไร มาดูกัน
那他们是谁？
นั่นใครน่ะ
快抓住他！
เตะเข้าให้ ฟาก จ้า กระบอง มานี่กระบองกระบอง ไป หวัดดีครับ โอ้โห เล่นไฮโลกอยู่อะ ยัง
还敢再踏足这里，
เจ้ากะดียังไงกลับมาที่นี่
就不该回来。
เจ้าเป็นคนกลับมา
很高兴见到你。
ยินดีที่เจอนานพอสมควรเลย
抓住他！
จัดการมัน เล่นมาเลย เนี่ย เฮ้ยจีจ้ะ เฮ้ยจ้ะ โอ้ จิ้มตา เฮ้ยจ้า ตำ เข้ามา ตุ๊ตุ๊ตุ๊ แล้วได้ยินว่าเกมนี้นะครับมีการทำแอนิเมชันมาให้ดู2ตอนนะครับ อันนี้ผมก็ดู trailer แต่ว่าก็ไม่ได้ไปดูนะครับ มา
他在哪儿？
เขาอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ โอเค มา อันนี้เป็นอาจารย์ของเรานะครับ
住手！
หยุดก่อน
杨，
ยัง
当然。
เจ้านี่เอง
你变慢了。
เริ่มช้าแล้วนะครับอาจารย์ โอ้โหมันมาเยอะอัวคงรับไม่ไหว
你知道我为什么
รู้ใช่ไหมผมมาทำไมที่นี่
让开。
หลีกทางไปเฟอะ
你就是
ลื่นหลงผิดนะ
错。
เดี๋ยว
我就不该教你。
ว่าไม่ควรสอนลื้อเลย
现在
ตอนนี้ลื้อเก่งเกินไปแล้ว
你今晚回来，
การกลับมาคืนนี้
第二次见。
หรือทำไมอ้วนมีโอกาสครั้งที่สอง
这次我势在必行。
ครั้งนี้อ้วนจะทำสิ่งจำเป็น คือการเตะปากเองไอ้ยัง <laughs> มาผ่านนรกไปด้วยครับ เจ๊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  ฮึบเจ๊เจ๊เจ๊โจเจ๊เจ๊ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีได้แค่นี้หรือยัง ไม่เห็นเท่าไรนี่ โอ้ยมาตากฝนอีกเดี๋ยวเป็นหวัด เข้ามาเลยมาพยักของลือน่ะ ว่าบ่กลัวหรอก
当我看着你的眼睛
สายตาของลือเต็มเปี่ยมไปด้วยความกลัวและความกก
受惊、愤怒的孩子。
ไม่ต้องสอนอาจารย์ข้าเป็นใครข้าเจ้าก็รู้ เฮ้ย เฮ้ยนวด อาจารย์ เฮ้ยกระแทกอก เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า มัดฟังตาย วิชาของเจ้า ไม่ธรรมดา มีเด็กอยู่ เดินข้ามศพไปเลยนี่เฟน่าที่เรียกว่าข้ามศพอ้วไปก่อน ปิดปากไว้หนูปากเหม็ง ในนี้มีอะไรสมบัติมรดกเลย โอ้โหมันจ้าเหลือเกิน
出来吧。
ออกมาได้แล้ว อันนี้ก็เป็นการเลือกตัวละครของเรานะครับว่าเราจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ สรุปคือไม่เหมือนกันนะครับ แต่น่าให้เป็นตัวละครชายแล้วกันครับมา เพราะมันตามเนื้อเรื่องหลักแบบแอนิเมชันนะครับ อาตีน้อย ทำไมเลือกข้าพ่ออ้ว มาแข่งจ้องหน้ากันดีกว่า ไทยหรืออังกฤษ ใครขยักก่อเป็นเกง ไม่เล่งด้วยละ เสียเวลา เฮ้ยจากกัง ได้เลย หนูไม่ต้องกลัวนะ ลุงไม่ทำอะไรหนูหรอก ลุงแค่อยากก้องหนวก และเผากำมือเต๋อ เหมือนว่าเด็กคนนั้นได้กำอะไรบางอย่างเอาไว้ มันจ้าเหลือเกินน่าจะเป็นถ่านฟีน่องออกไม่ใช่เป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญตราอะไรบางอย่าง ทำไมคอยบ่ตายโอ้เขาโกนหนวดจริงด้วยฮะ เรียบเลยโอ้ อาเตีย เตีย ตอนนี้เตียเขาได้จากโลกนี้ไปแล้ว และนี่คือจุดลงต้นของเรื่องทั้งหมดเส้นทางการล้างแค้นของอาตีน้อยที่มีชื่อว่าอาตีหิต เขาได้ฝึกฝนวิชามา8 ปีเพื่อการล้างแค้น8 ปีผมคุ้นเหมือนคุณลุงบางคนในบ้านเราอย่าพูดเยอะเดี๋ยวติดคุก กดเอาหนึ่งรายการแบบป้องโอเค ฮึบ ฮึบต่อยจับฮึบ ฮึบฮึบเจ้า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 สังหารหมอเยอะ ฮึฮึ เฮ้ยเจ้าฮึฮึฮึ ฮึจ้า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  เดี๋ยวมีคนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้มันต้อง นักสู้ หลบหลีกในการกด L1 ค้างแล้วโลกอันตรอกฟึบฟึบอ่ะฮะ ฟึบฟึบฟึบโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ตำตำ ไง ฮึบฮึบฮึบตำตำตำ เฮ้ยเจ้า ลำมวยฮึบเจ้า เต็มไปด้วยความแค้นครับ พื้นหลังสีแดง อ้าวศิลปินโอ้โห เสกโลโซเหรอ กดในการอ๋อ สองฝ่ามือผลักเธออย่ามาเข้าใกล้ ไอ้ อย่ามาเข้าใกล้ อย่า นี่ อย่า เต็มไปด้วยความแข็ง แค่เรามวยก็รู้ว่าอ้วนเดือด โอ้โหคุณป้าแข็งเดียว ฉันเป็นประธานบริษัท เตะขาคงแก ตำด้วยหมัดต่อ นวดนวดนวดก้างปัง นวดสองต่อ มา เราไม่ใช่กังฟูธรรมดาแต่วันนี้เราจะมานวดคงพวกที่ฆ่าพวกเรา เราจะนวดด้วยกำปั้นกับส้นตีนของเรา จัง หรือข้าพ่ออ้ว อ้วไม่เอาไปให้เลือดได้คัก จิงตาโจ เฮ้ยย่า SIFU ปรมาจารย์ทวงแค้นโกงความตาย เส้นทางของอติหิต เป็นไง เปิดมากระพานนรกเลยครับ และเด็กคงนั่นก็ได้เติบโตมาจนปัจจุบัน8 ปี คุ้นๆเหมือนนายกคนหนึ่งในบ้านเราแต่อย่าพูดถึงเขาไปแล้ว มาลุยกันเลยครับ <laughs> เอาละ นี่ศัตรูของแรกของเราครับฟ้าจ่าหมอยานั่นเอง มาครับลุยกันเลยครับด่านแรก สลัม บ่าย 3:30ซะด้วย มาครับลุยกันเลยครับ ชอบจริงๆเกมนี้ และบอกว่ามีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับอัปเดตซะผมงงเลย10 จิกโอ้โหจะเป็นลม
他们封锁了仓库的路，
พวกมันก็ทำไปยังโกดัง
要找到另一条路进去。
ต้องหาทางอื่นไป มาทางนี้ครับ ออกไปที่นี่ไม่ใช่ที่สดับลือ ก็มันบังคับไม่ไปครับ
警告过你了，混蛋！
ว่าเตือนเองแล้วนะ อ๊บ เข้ามาเฮ้ยเจ้า ฮึบเจ้าเฮ้ยเจ้า เป็นไง ชิวๆไปครับมาทางนี้ก่อนครับ เราจะมาเอาของพิเศษกันนะครับนั่นก็คือท่อแป๊บของเด็กช่างนะครับ เอาละประเดิมโป๊ะโป๊ะฟาดฟาดฟาด เฮ้ยมามะ ฟาดฟาดฟาด นี่อะไรเฟนะฟาดด้วยท่อแป๊บ ไปไปไป เฮ้ยพลาด นี่แน่โทษที วัดดีCome on มานี่ลงไป
我能做到，只要搏一搏。
ว่าทำได้ แต่ต้องวิ่งก่อน เฮ้ย เฮ้ยนี่แก ไม่ต้องพูด เฮ้ย เจ้าเฮ้อเจ้า เฮ้อเก็บมาไปต่อ ผมจะไม่เก็บอะไรเป็นหลักนะครับจะได้แต่อาวุธอย่างเดียว เปิดประตูสิ ไม่ต้องเข้าพยาไฟ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเจ้า Come on โง่เข้าไปไอ้ย โมงเข้าไป ฮึบฮึบ จ้า ระดับยากที่ผมเล่นคือปานกลางนะครับ ไม่ง่ายเกินไม่ยากเกินไป เฮ้อ ว่าไง ไป เย่อ ไม่มีทางหรอกเนอะ อุ้ย บังอาจ แล้วลืมบอกไปนะเกมนี้ถ้าหากเรา finish ศัตรูได้นะครับจะเป็นการเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ อย่าลืม finish นะครับหรือไม่ต้อง finish ก็ได้แต่ มันก็ได้เลือด เท่ากันแหละแต่ว่า finish มันจะเร็วกว่า แต่มันมีข้อเสียครับเดี๋ยวบอกอีกทีในอนาคต ใกล้ถึงแล้ว ถ้าเรามีศัตรูบางตัวนะครับมันจะมีศัตรูพิเศษนะครับมันจะสุ่มขึ้นมา ในจุดนั้น ผมจะพยายามบอกแล้วว่าตรงไหน finish ไม่ต้อง finish นะครับ ใกล้เสร็จแล้วกระเป๋าสุดท้ายแล้วกำลังเดินไปหา ดีเอาไปคุยที่หลังนะ ไอ้อ้วนโทรมาหาฉันทุกทีทุกทีอ่ะ ไปตัวดู ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องฟังเนื้อหามันไม่ได้อะไรมันเป็นพวกค้ายานะครับ แล้วก็ค้าแบงค์เถื่อนมงไอ้ไม่ใช่ เรียบร้อยอ่ะนี่แน่หลอกหลอก มาทางนี้ต่อ เอาดิเอาดิ หมูเข้าไป โอ้ยโอ้เต็มหัวเลย อันนี้ไม่ต้อง finish นะถ้า finish มันจะได้บอลพิเศษมานะครับอย่าไปทำมันจะเสียเวลา อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะได้เลือดเต็มนะครับแล้วได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยอย่าไปทำมันนะครับ อันนี้ผมสอนไปก่อนเลยท่านผู้ชมจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น โป๊ะ ฮึบฮึบ แล้วบอกเหมือนเดิมครับว่าระดับความยากที่ผมเล่นคือปานกลางนะครับไม่ยากง่ายเกินไม่ยากเกินไป
仓库
โกดังเหรอ
越来越近了。
จะใกล้ถึงมันแล้ว ไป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  อันนี้เป็น skill point เน้น up นะครับ แนะนำให้ up อันนี้ก่อนนะครับก็คือ เมื่อปัดเป้าศัตรูสำเร็จนะครับเกจโฟกัสศัตรูจะลดลงนะครับเร็วขึ้น และถ้าโจมตีแนะนำให้เลือก2ท่านี้ช่วงต้นเกม ก็คือไล่ล่าโจมตีนะครับกับอีกท่าหนึ่ง อะไรนะเดี๋ยว อันนี้ครับนี่ เท้าตวัด เมื่อปลดล็อกเมื่อ perfect parry นะครับจะเป็นการ โจมตีศัตรูอีกทีนะครับด้วยการสำเร็จค้าง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับแต่ต้องมีมือเปล่าก่อนนะ ขอเวลานอก ฮึบ อย่าเพิ่ง ต่อไปก่อน ฮึบจ้ะ ต่อย ต่อย เฮ้ยจ้ะ
在这再跳一次，
ต้องลงไปทางนี้
我能做到。
จะทำได้แน่ เฮ้ย นี่ฟินะจะอ้วน ดูเหมือนว่าฉันต้องโยนแกออกไปสินะ มาเลยเจ้าอ้วน ลก นี่ โอ้ยเมาหมัดเหรอ มานี่ ไปลุยกันต่อ ทำไมพี่ถึงพูดจริงช่วงนี้ติดหนังจีนบ่อยครับไม่ใช่อะไรหรอกดูหนังพวกจีนเก่าๆเนี่ย ดูพวกแบบอาไกกับผ้าเนี่ย เรื่องทำไมอ้วกผิดหวัง <laughs> อย่างเงี้ยผมชอบมากเลย เพราะเวลาการ์ตูนภาคไทยแบบจีนๆมันต่างกับแบบดูหนังจีนธรรมดา เปิดก่อน ไม่ต้องฟังเยอะลุยลุยลุย กฎของเกมนี้เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยการทัน อย่าอยู่มุมอย่าอยู่มุมอันตราย เฮ้ยอย่าเพิ่งฟิ มันล้อมมาล้อมมาล้อมถอยก่อนมง อันนี้ก็อยาก finish นะครับมันไม่คุ้มมันมีตัวพิเศษเยอะมากอันเนี้ย ฮึบ ตา เยี่ย เลือดเต็มเปี่ยมมาทางนี้ครับ มีท่อไปไปใช้อันนึงอันใหม่ ไปลุยกันต่อ มาห้องนี้ก่อนครับ นี่ ลื้อเข้ามาได้ไงวะ
费了我好大劲儿，
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่
我肯定你的钥匙。
แล้วกุญแจของลือควรทำอะไรง่ายด้วย เฮ้ย มัวแต่อ่าน แต่ติดคำว่าลือกับเจ้าเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวจะพูดแบบจีนเก่าๆไงอย่างนั้นมันดูแบบได้ feel กว่า เจ้า มานี่ อัปเกรดทีนะครับ อันนี้นะเอาไปอันนี้นะครับ เมื่อคุณปัดป้องศัตรูสำเร็จนะครับศัตรูจะเสียเกรดเร็วมากขึ้นอันนี้ดีมาก แล้วก็ตามด้วยท่านี้ต่อครับก็คือไล่ล่าโจมตี มาลุยกัน ได้กุญแจมานะครับ
这些会很有用的。
มันคือของห้องนี้ครับ นี่โกดัง ไปประตูเหล็ก ไปลุยกันต่อครับ อันนี้ก็ศัตรูเยอะต้องอย่าประมาทนะครับ ประเดิมก่อนเลยก็คือฟาดหน้ามั่งแล้วตามด้วย ท่อแป๊บพิฆาต
你确定吗？功夫。
อีกตัวหนึ่ง stealth อยู่ไม่มีใครรู้ตัว มาอีกตัวหนึ่งคงไม่เสียหาย มานี่ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลบ ฮึบโอ้ตัวตึงมาโอเคลืมไป มานี่ แต่ข้อดีคือถ้าตัวตึงมาตัวหนึ่งแล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวอีกแล้วมันไม่ใหม่แล้ว โอ้ยจะเอ้าโอ้โหจะกระโดดซะหน่อยไม่เป็นไร เนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่ง ฮึบนวด ฮึบ กระแทก เอาจะฟาดกันเองตาย <laughs> มา โอ้ยอุ้ยฟาดโอ้โหเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนวด นี่แน่ มาไปทางนี้ต่อครับเดี๋ยว ท่อแป๊บดีดีกว่า
老大说谁都不许过。
หัวหน้าบอกห้ามใครผ่านฟ้าจ้าอย่าอยู่เงียบๆเนี่ย
他在
เขารอฉันอยู่เนี่ย
我不。
ไม่ต้องพูดแล้วมาใส่เลย เปิดก่อนได้เปรียบตะกาเกมนี้ ฮึบเจ้าเจ้าเฮ้อ ฟาดเรียบร้อย ไปลุยกันต่อ และก็จบด่านนะครับไม่เหลือกิกกี้ละ คะแนน 14,000 โอ้ คือก็ต้องบอกไปก่อนนะว่าคะแนนเนี่ยมันปรับมาใหม่นะครับตอนแรกไม่มีคะแนนพวกนี้นะ มันเป็นการแบบตะลุยด่านไปเรื่อยๆ แม้แต่การคอมโบก็ต่างกับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเป็นการแบบยั่วยุยั่วยุคูณ5รัวๆเลย อันนี้ต่อครับ skill ต่อไปแนะนำให้ใช้ก็คือ อันนี้ก็ดีนะเวลาศัตรูมันเตะเรากระเด็นนะสามารถแบบ ยึดตัวละครเราได้ แล้วก็อันนี้นะคว้าอาวุธเมื่อศัตรูกดใส่เรา อันนี้ก่อนแล้วกันมีประโยชน์อยู่ มา ลุยกันต่อ ไป แหม่ไม่ได้คิดเกมนั้นต้องขออภัยจริงครับเป็นเดือนแล้วตั้งแต่หลังปีใหม่ผมไม่ได้เล่นมาเลย อันนี้ก็จะแบบจะกุมภาเนี่ย มา cutscene บอสครับ สมุนไพรเยอะเลย โอ้นี่เฟน่าฟาจ้า เหมือนเขาปลูกต้นไม้อยู่ โอ้ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยทำไมมันโตไวอย่างนี้ นี่เลือโอ้ขอถามหน่อยได้ไหม ทำไมเลือปลูกเก่งจังสมุนไพรเต็มไปหมด โอ้ฟันเหลืองด้วย เฮ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งโกนหนวดอ้ว เฮ้ยลบ อัดโต๊ะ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  จิ้มตาเอ้ย โต๊ะทุบ ตำตำ โป๊ะทุบโป๊ะ ฮึบโป๊ะตับ ตำตำ ตับตับตับ ตำตำ <laughs> น่า ว้าว โอ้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 โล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 เดี๋ยว ลบ เฮ้ยจ้ะ โอ้โหโอ้ มันเก่งเหลือเกิน ได้เวลาใช้มีดโกงหนวกแล้ว และนี่คือบางไข่ของอ้วก ลับๆในดงต้นไผ่ เพชรปุ๋ยธรรมชาติดีเหลือเกิน โอ้โห มันปลูกยังไงวะ อันนี้ผมจะได้เฟซทางกู๊ดเอ็นนะครับก็คือการไว้ชีวิตบอสทุกตัวนะครับ ฮึบ จับมา นวด วิธีทำก็คือทำให้บอสเหนื่อย2รอบนะครับหมายความว่าไงคือต้องให้เกจเนี่ยเกจฟรีเหลือของบอสเต็มนะครับ2รอบ ช่วงแรกชิวๆไปก่อนไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยว กัดไว้ อ้าวรอจังหวะ ตึ๊บ ฮึบ หมุนเข้าไปดิตำ ปับ โอ้เดี๋ยว ฮึบฮึบ อ้าว เดี๋ยวมีไม้ตรงนี้เอามาใช้หน่อยเฮ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้เจ็บหัว ฮึบฮึบฮึบนี่ ย้ายบอสหมดหลอดสดครับ มาอีกรอบหนึ่ง ตีมาตีมา ไว้ชีวิตบอสนะครับตอนนี้พยายามอยู่ อันนี้รอลบ อ่ะ <laughs> มามะ อ่ะฮะ เอ้ยไว้ชีวิต เฮ้ย ไม่อยากโกนหนวด มีเขาไม่ดีสกปรก โอ้ หัวจะไว้ชีวิตลือ จงจังเอาไว้ มีดของลือน่ะเอาไว้โกงหนวดลูกค้าอย่าโกงหนวดตัวเอง ดูสายตาโอก็รู้แล้วว่ามันน่าสงสาร ได้ตาพิเศษมานะครับอันนี้คือฉากจบกู๊ดเอ็นนะ ต้องเก็บให้หมดทุกตัวนะครับ ซึ่งมันยากมากเหมือนกัน แล้วตอนนี้เขาก็ได้ปลูกต้นไม้แล้วมีน้ำชาให้กินด้วย กลับมาสู่ที่บ้านเรา นี่แค่บอสตัวแรกนะเนี่ยยังขนาดนี้ <laughs> อ่ะโอเคก็สอบเกม SIFU ก็ถือว่าจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.